ครับมาเฉลยวิชา soil ข้อ สิบเก้า นะครับ ในข้อนี้อาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็เป็นประโยชน์นะครับทำความเข้าใจเรื่องตัวนี้นะครับ เกี่ยวกับ Mohr circle ด้วยนะครับ มวลดินก้อนหนึ่งอยู่ในชั้นดินเหนียวล้วนดินเหนียวล้วนๆเนี่ยนะครับ ลึกจากผิวดิน หก เมตร มีหน่วยน้ำหนักของดินอิ่มตัว หน่วยน้ำหนักของดินอิ่มตัวคือ gamma saturate เท่ากับ สิบเก้า กิโลนิวตันต่อลูกบาศก์เมตร ถ้าระดับน้ำใต้ดินเนี่ยอยู่ต่ำกว่าผิวดิน หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ ในที่นี้ก็สมมุติด้วยว่าให้ดินที่อยู่เหนือระดับน้ำเป็นดินอิ่มตัว หมายความว่าก็เป็น gamma saturate แม้จะอยู่ใต้อยู่เหนือน้ำขึ้นไปเนี่ยใต้น้ำเนี่ยคือดินยังไงก็อิ่มตัว แต่อยู่เหนือน้ำในที่นี้เขาสมมุติว่าให้ดินอิ่มตัวอยู่ด้วยในตอนนี้นะครับ และหน่วยน้ำหนักของน้ำมีค่าเท่ากับ เก้าจุดแปดหนึ่ง กิโลนิวตันต่อลูกบาศก์เมตร นั่นก็คือ gamma water เท่ากับ เก้าจุดแปดหนึ่ง กิโลนิวตันต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ถ้าพารามิเตอร์กำลังรับแรงเฉือนของ Mohr Coulomb Strength Envelope Mohr Coulomb Strength Envelope มีค่า C เท่ากับ cohesion นะครับ cohesion เท่ากับ สี่ กิโลนิวตันต่อตารางเมตร และมีมุมฟรีเท่ากับ สามสิบ องศา สอง ตัวนี้เราเรียกว่า strength parameter สอง ตัวนี้นะครับ เราเรียกว่า strength parameter parameter ถ้าให้ค่า tau xy หมายถึง shear ในแนวในบนผิว stress นะครับ หมายถึงถ้าเรามี soil element ปกติเราก็จะมี sigma หนึ่งเนี่ยนะครับ sigma หนึ่งมี sigma สาม sigma สามเนี่ยเรามี แต่พูดถึง tau xy หมายถึงอย่างนี้ครับ นี่คือ tau xy นะครับ นี่คือ tau xy นะครับเพราะฉะนั้นในฝั่งตรงข้ามก็จะมีต้านกันเหมือนกันอย่างนี้ tau xy ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ เขียนเป็นสีแดงดีกว่าจะได้เห็นชัดเจนว่า tau xy คือตัวนี้นี่สี่ตัวนี้นะครับ tau xy ในที่นี้ก็บอกว่า tau xy เนี่ยมีค่าเป็นศูนย์คือไม่คิดนั่นเองนะครับ ในที่นี้ไม่คิดให้มีเฉพาะซิกมาหนึ่งกับซิกมาสามนะครับ เขาบอกว่าจงประมาณค่ากำลังรับแรงเฉือน ของ ดินก้อนนี้ นะครับความหมายคืออย่างนั้นเรามาวาดรูปกันนะครับจะได้เห็นภาพโดยรวม นะครับตอนนี้เขาให้สมการมาด้วยว่าสมการที่อาจต้องใช้คือซิกมาหนึ่งมีความสัมพันธ์กับซิกมาสาม ในภาวะนะครับ ภาวะที่เกิดการวิบัติเวลาเกิดการวิบัติมันก็จะเกิดการ fail อ่าเขียนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับแตก กำลังรับแรงเฉือน จะเท่ากับเท่าไหร่แรงเฉือนที่ทำให้ ชนะแรงเฉือนที่เห็นสีเขียวเนี่ย นะครับในขณะเดียวกันก็จะมี normal stress ตัวนี้ด้วย นะครับ อันนี้แหละครับการจะหาค่าพวกนี้ เราสามารถที่หาได้จาก Mohr Circle นะครับหรือสมการสำเร็จรูป ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงนะครับในที่นี้ความสัมพันธ์ระหว่างซิกมาหนึ่งกับซิกมาสามภาวะที่มันเกิดการ fail นั้นซิกมาหนึ่งเท่ากับซิกมาสาม tan กำลังสอง สี่สิบห้า องศา บวก phi ส่วนสองนะครับแล้วก็บวกด้วย สอง ซี เห็นไหม สอง ซี tan สี่สิบห้า องศาบวก phi ส่วนสอง phi ก็คือ angle of internal friction นะครับในบทเรื่องนี้ไปดูใน บทที่เกี่ยวกับ stress in soil mass นะครับที่อาจารย์ทวนไว้ให้ในเรื่องของทบทวนความรู้ลองไปดูนะครับใช้เวลาไม่นานเรื่องนี้นะครับเป็นการทบทวนแต่วันนี้ทำเฉพาะเฉลยนะครับสมการนี้มาจากบทที่สี่ตรงนั้นนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ย รายละเอียดเราจะเริ่มต้นทำกันยังไงเฉลยยังไงนะครับเริ่มต้นวาดรูปก่อนนะครับ สมมุติเราวาดรูปตัวนี้นะครับเขาบอกว่า ดิน ท่านก็มาเขียนอย่างนี้นะครับเราบอกว่า ดินอยู่ก้อนหนึ่งเนี่ยอยู่ในดินเหนียวล้วนๆก็คือดินตัวนี้เป็นดินเหนียวนะครับ ระดับความลึกของดินตรงนี้ ที่ต่ำจากผิวดินเนี่ย หกเมตร นะครับแล้วก็ มีระดับน้ำ ในดินเนี่ยใต้ดินเนี่ยระดับน้ำ ตรงนี้ต่ำจากผิวดินลงไป หนึ่งเมตรยี่สิบ นะครับเพราะฉะนั้นที่เหลือนี่เท่าไหร่ครับ สี่เมตรแปดสิบเนาะอันเนี้ย เขาบอกว่า ดินอิ่มตัวเนี่ยมีแกมมา saturate เท่ากับสิบเก้ากิโลนิวตัน ต่อลูกบาศก์เมตร เขียนอย่างเงี้ยจะทำให้เกิดความเข้าใจได้ง่ายนะครับแล้วยังบอกอีกว่าถ้าเหนือ เหนือผิวน้ำยังขอให้สมมุติว่าดินยังอิ่มตัวอยู่ก็เป็นแกมมา saturate เหมือนกัน เท่ากับสิบเก้ากิโลนิวตัน ต่อลูกบาศก์เมตรแต่โดยความเป็นจริงโดยทั่วไปพอน้ำลดลงมาระดับหนึ่งแล้วสักพักเดียว ดินที่อยู่เหนือน้ำ ระดับน้ำขึ้นไปแกมมาจะไม่ใช่ saturate ละจะกลายเป็นแกมมา wet ละนะครับ ในที่นี้เนี่ยเราสามารถที่จะหาค่า Stress ที่เกิดขึ้นได้ Stress ตัวนี้คือ sigma ซึ่งเรามักจะพูดในกรณีเรื่องของดินล้วนๆไม่เกี่ยวกับน้ำเพราะฉะนั้นเราใช้ sigma dash ตำแหน่งเดียวกันเนี่ยนะครับจริงๆมีทั้ง sigma ที่เป็น total sigma dash ด้วยนะครับ sigma total มี pore water pressure U sigma total นั้นลบด้วย U ลบด้วย U ก็จะกลายเป็น sigma dash ในที่นี้คือคำนวณหา sigma dash sigma dash เนี่ยจะเท่ากับอะไร เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ sigma dash ตัวนี้ จะเท่ากับ แกมมาข้างบนนะครับแกมมาตัวข้างบนเนี่ยแหละแต่มันเป็น gamma saturate คูณด้วย เป็นเขียนเป็นแกมมาอย่างเดียวแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะสับสนคูณด้วย หนึ่งจุดสอง บวกด้วย gamma saturate ตัวล่าง ลบด้วยแกมมาน้ำ คูณด้วย สี่จุดแปดศูนย์ เมตร ความหมายคืออย่างนี้ แต่เนื่องจากแกมมาตัวนี้มันก็โจทย์กำหนดให้เป็น gamma saturate ด้วย เราก็เลยเวลาแทนค่าจริงๆก็จะเท่ากับ สิบเก้า กิโลนิวตันต่อลูกบาศก์เมตร คูณด้วย หนึ่งจุดสองศูนย์ บวกด้วย แกมมา saturate ของใต้น้ำแล้ว สิบเก้า ลบด้วย เก้าจุดแปดหนึ่ง เก้าจุดแปดหนึ่ง คือแกมมาน้ำ คูณด้วย สี่จุดแปดศูนย์ นะครับ เมื่อคูณออกมาเราก็จะได้เป็น ตัวนี้เท่ากับ ยี่สิบสองจุดแปดศูนย์ กิโลนิวตันต่อตารางเมตร บวกด้วยเป็น stress แล้วนะครับ บวกด้วย สี่สิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง อันนี้ลองคูณดูนะครับ ทั้งหมดแล้วรวมกันได้ หกสิบหกจุดเก้าหนึ่ง กิโลนิวตันต่อตารางเมตร อันนี้คือเรื่องของ เอ่อ effective stress นะครับ เห็นไหมว่า gamma saturate ต้องลบด้วยแกมมาน้ำ ไม่ใช่ไม่ใช่ total stress ถ้าเป็น total stress gamma saturate ไม่ต้องลบแกมมาน้ำ เพราะเราคิดน้ำด้วย นี่เราหักน้ำออกนะครับ หกสิบหกจุดเก้าหนึ่ง ทีนี้ก็ยังบอกต่อว่า ดินตัวนี้ ถ้ามีการกดจน fail ที่ตำแหน่งนี้อย่างเงี้ยนะครับ เอ่อ บอกค่าว่า strength parameter คือ C กับ Phi ถ้าพูดถึง Mohr circle เมื่อไหร่ Mohr circle เมื่อไหร่ จะมีการพอตกราฟนะครับ ในลักษณะที่ แกน y เป็น shear shear stress นะครับ แกน x เนี่ยเป็น normal stress แล้วก็บอกว่า มุม C เท่ากับ สี่ กิโลนิวตัน ไม่ใช่มุม C หมายถึง cohesion นะครับ สี่ กิโลนิวตันต่อตารางเมตร อาจารย์ขีดเส้นตรงไปก่อนให้เห็น เส้นตัวนี้เราเรียกว่า Mohr Coulomb Strength envelope envelope ที่แปลว่าซองจดหมายเนี่ยนะครับ บอกว่าค่า C คือ C ตรงนี้ C เท่ากับเท่าไหร่นะครับ C ตัวนี้เท่ากับ สี่ กิโลนิวตันใช่ไหมโจทย์ สี่ กิโลนิวตันต่อตารางเมตรนะครับ ต่อตารางเมตร เท่ากับ C ตัวนี้เท่ากับ สี่ กิโลกิโลนิวตันนะครับ ต่อตารางเมตร แล้วก็บอกอีกว่ามุมฟรีคือมุมนี้แหละ นี่แหละ มุมนี้เท่ากับ สามสิบ องศา ตรงนี้เราเรียกมุมฟรี หรือมุม angle of internal friction angle of internal friction นะครับ ถ้าเราจะบอกว่า นี่แหละ ถ้ามัน fail เราก็จะสามารถบอกได้ว่าเวลาเราทดสอบในห้องแลบเนี่ย มันก็จะได้โค้งวงกลมมานะครับ ครึ่งวงกลมอย่างเรามักนิยมเขียน ถ้าบอกตรงจุดนี้เป็นจุด A จุดนี้จุด B origin อยู่นี่ O นะครับ จุด B ในที่นี้คืออะไร ถ้าเราบอกว่าดินที่กดมาแล้วมันถึงจุดภาวะที่ดิน fail พอดี ความหมายคือลักษณะว่าถ้า fail จริงๆ เส้นวงกลมต่อตารางเมตรนะครับ วงกลมตัวนี้ Mohr circle เนี่ยมันจะสัมผัสเส้น strength envelope เส้นโค้งนี้นะครับ อาจารย์ก็เขียนไม่โค้งเท่าไหร่นะ แต่ดูให้มันโค้งแล้วกันนะครับเนาะอ่าจุดศูนย์กลางจะอยู่ตรงนี้ จุดศูนย์กลางให้ชื่อว่าจุด C ก็แล้วกัน ถ้าเราลากเส้นขึ้นไป ด้านบน จะไปถึงยอด สังเกตว่าถ้าเรามองไปทางด้านซ้ายมันจะเป็น shear max แต่ดินเนี่ยมันไม่ได้ fail ที่ shear max นะครับ มันไป fail ที่น้อยกว่า shear max มันไป fail ที่ตรงไหน มันเป็น fail ที่เส้นนี้ดูนะครับ fail ที่นี่ที่จุดนี้ จุดนี้เราเรียกว่าจุด E ก็แล้วกันนะครับ จุดนี้เราเรียกว่าจุด E จุดนี้เราเรียกว่าจุด D ก็แล้วกันนะ ถ้าอยากรู้ว่าทำไมมันไม่ fail ที่ตรง shear max แต่ fail น้อยกว่าค่าต่ำกว่า อยู่ในบทที่ เจ็ด นะครับ ที่อาจารย์ได้ทำสรุปไว้นะครับ ทบทวนความรู้ด้านนั้นเราสามารถไปทบทวนได้นะครับ มุมตรงนี้คือมุม เก้าสิบ องศานะเก้าสิบ องศา มุมตรงนี้คือมุมฟรี นะครับ เราจึงบอกว่าทั้งหมดนี้ถ้าเราเขียนจริงๆที่อาจารย์เขียนลูกศรเนี่ยนะครับลูกศรเนี่ยเราเรียกว่าสองซีต้าสองซีต้าเนี่ยจะเท่ากับอะไรครับเท่ากับ เก้าสิบ องศาบวกด้วยมุมฟีนั่นเอง เพราะฉะนั้นซีต้าจึงเท่ากับ สี่สิบห้า องศาบวกด้วยฟีส่วนสองนี่ไงครับมุมที่เวลา fail ที่เรามักเวลากดดินเราต้องต้องมีเวลาดิน fail แล้วจะวัดเทียบกับแนวราบมันจะได้มากกว่า สี่สิบห้า องศา มีเหตุผลเนี่ยอยู่ในบทที่เจ็ดของการทบทวนตัวนั้นนะครับแต่เราจะตรงนี้จะไม่เกี่ยวละเราอยากจะหาค่าอะไรอย่างนี้ดีกว่าแท้จริงเราต้องการหาค่าตัวนี้ว่าค่าความสูงตัวนี้นะครับจากนี้มาถึงเนี่ยนะครับเราเรียกตัวนี้ว่า อี เอฟ ก็แล้วกันนะครับ อี เอฟ อี เอฟ เนี่ยมันก็คือค่าที่ต้องการของโจทย์ข้อนี้เลย shear ตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ shear ที่ fail เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่เรามองจากเนี้ยเรายังไม่ต้องเราไม่ต้องไปใช้สูตรในการคำนวณใดๆนะณตอนนี้แต่เรามองรูปก่อนว่าอ๋อมุมนี้ก็คือมุมฟีเพราะมันเป็นมุมแย้งกับมุมฟีที่เห็นสีเขียวนะครับและสามเหลี่ยม อี เอฟ ซี เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากถ้าเราได้รัศมีเส้นรัศมีของวงกลมคือ อี ซี เมื่อใดเราก็จะสามารถคำนวณ อี เอฟ ได้นั่นคือคำตอบนะครับเส้นสีดำเนี่ยคือคำตอบนะครับทีนี้เราจะหารัศมีได้อย่างไรเราก็ต้องรู้ A ถูกไหมครับหรือซิกมาสามนั่นเองไอ้ตัวนี้คือซิกมาหนึ่งทีนี้โจทย์ให้มาครับโจทย์ให้มาว่าไงซิกมาสามกับซิกมาหนึ่งมีความสัมพันธ์กันไงอ้าวมาเขียนนะครับอาจารย์จะเขียนให้ดูนะครับซิกมาหนึ่งเท่ากับซิกมาสามนะครับคูณด้วยอะไรครับคูณด้วย tan กำลังสองสี่ห้าองศาคูณด้วย tan กำลังสองในวงเล็บสี่สิบห้าองศาบวกด้วยมุมฟีส่วนสองแล้วบวกด้วย สอง ซี คูณด้วย tan สี่สิบห้าองศาบวกด้วยฟีส่วนสองแล้วเราสังเกตดีๆสมการนี้ไปใช้มากในซอยสองแต่เขาจะเขียนเป็นซิกมาสามก็คือพูดง่ายๆคำนวณหา horizontal stress แต่ซิกมาหนึ่งนี่เป็น vertical stress นะครับเราแทนค่าลงไปเพื่อจะหาซิกมาสามนะครับเอา หกสิบหกจุดเก้าหนึ่ง เนี่ยมาแทนนี่เพราะฉะนั้น หกสิบหกจุดเก้าหนึ่ง จึงเท่ากับซิกมาสามที่เราต้องการทราบคูณด้วย tan กำลังสองของสี่สิบห้าองศาบวกด้วยสามสิบหารด้วยสองบวกด้วยสองคูณด้วยสี่คูณด้วย tan สี่สิบห้า องศาบวกด้วยฟีส่วนสองนะครับ แทนค่าลงไปนะครับแทนค่าลงไป เราจะได้เท่ากับนะครับลองดูสามนะครับ คูณด้วยซิกมาสามเอาแทนค่าแล้วนะครับพจน์แรกได้ตัวนี้ บวกด้วยอะไรครับบวกด้วย สิบสามจุดแปดหก อันนี้อาจารย์คูณไว้แล้วเนาะ นะครับ รวมกันนะครับ ย้ายย้ายข้างก่อนนะครับเราจะได้ว่า ซิกมาสามนั้นเท่ากับอะไร หกสิบหกจุดเก้าหนึ่ง ลบ สิบสามจุดแปดหก หารด้วยสามในที่นี้ ย้ายข้างนะครับออกมาเป็นเท่ากับ สิบเจ็ดจุดหกแปด กิโลนิวตัน ต่อ ตารางเมตร นะครับโอเคนะครับออกมาตามนี้แล้วอ่านั่นแสดงว่าซิกมาสามก็คือตัวนี้อ่านะครับตัวนี้คือ สิบเจ็ด จุดหกแปด กิโลนิวตันต่อตารางเมตรนะครับโยงให้เห็นนะครับ ถ้ามองไปมองมามันชักเลอะแล้วนะครับ จะสังเกตว่าพอเรารู้ซิกมาสามเรารู้ซิกมาหนึ่งซิกมาหนึ่งลบซิกมาสามคือเส้นผ่าศูนย์กลางแล้ว หารด้วยสองก็จะกลายเป็น รัศมีหรือก็คือ เอ ซี หรือก็คือ อี ซี นั่นเองนะครับอาจารย์ก็จะขออนุญาตว่ามาเขียนตรงนี้เนาะนะครับ มาเขียนตรงนี้ใช้ สีแดงก็แล้วกันนะครับจะได้ชัดเด่นขึ้นมานิดนึง ดังนั้นเราจะได้บอกว่า ทั้งหมดนี้เราจะได้ว่า A B นะครับ เอ บี จะเท่ากับ เอ บี คือเส้นผ่าศูนย์กลางเห็นไหม เส้นผ่าศูนย์กลางของจาก A เนี่ยเนาะ ลากมาถึงเนี่ย ถึง B นะครับ เอ บี จะเท่ากับอะไร เอ บี จะเท่ากับ หกสิบหกจุดเก้าหนึ่ง ลบด้วย สิบเจ็ดจุด หกแปด อ่าได้เท่ากับเท่าไหร่เขียนไว้เท่ากับ สี่สิบเก้าจุดสองสาม กิโลนิวตันต่อตารางเมตร นั่นก็คือเราจะได้รัศมีนี่คือเส้นผ่าศูนย์กลางแล้วจะได้ รัศมีใช้คำว่า อี ซี เลยแล้วกันนะครับ อี ซี อี ซี จะเท่ากับ สี่สิบเก้าจุดสองสาม หารด้วยสอง ออกมาเท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบสี่จุดหกสอง กิโลนิวตัน ต่อตารางเมตรนะเราได้รัศมีแล้ว นะครับ เราได้ อี ซี แล้วนะครับคือเส้นสีน้ำเงิน อี ซี เอ้ยเส้นสีเขียวนะครับ อี ซี คือตัวนี้ อาจารย์เขียนทับอีกทีแล้วกันนะเป็นเส้นสีชมพูทีนี้ เราได้เส้นนี้แล้ว อี ซี เท่ากับเท่าไหร่ครับ อี ซี เท่ากับ ยี่สิบสี่จุดหกสอง นะครับ จากนั้น มาเขียนตรงนี้ จากนั้นเราอยากจะได้เส้นสีดำคือ อี เอฟ เราทราบว่า อี เอฟ หารด้วย อี ซี ย่อมเท่ากับ cos ของมุม phi เราก็ย้ายข้างตัวนี้ขึ้นไปคูณใช่ไหมฮะเราก็จะได้ว่า อี เอฟ เท่ากับ อี ซี cos ของมุม phi นะครับแทนค่า อี ซี คืออะไรครับ อี ซี คือ ยี่สิบสี่จุดหกสอง คูณด้วย cos อะไร cos สามสิบ องศา ผลลัพธ์จึงออกมาเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดสามสอง กิโลนิวตัน ต่อ ตารางเมตรคำตอบคือตรงนี้ ข้อนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ แต่เป็นผลรวมของการความเข้าใจเรื่อง strength parameter เรื่อง Mohr circle ที่เกี่ยวข้องนะครับ การพอตกราฟระหว่าง shear กับ normal stress จะจะมักส่วนใหญ่ก็คือพูดถึง strength ของดินนะครับ และ strength envelope Mohr Coulomb strength envelope เป็นเส้นตรง นะครับ สมการจริงๆ Shear strength เนี่ย จะเท่ากับอะไรครับเอาขอเขียนตัวนี้สักนิดหนึ่งนะครับ Shear strength ของดินจะเท่ากับสมการเส้นตรงเส้นนี้เท่ากับ C บวก sigma tan ของมุม phi แต่วันนี้เราไม่ได้ใช้สมการตัวนี้เลย เราดูจากรูป นะครับ ก็สำหรับข้อนี้ยาวนิดนึงแต่ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ